สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่องน้องมาวินครอบครัวตัววอนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดแพ็คกันนะครับผม เราได้มา5,000 point นะครับ เปิดแพ็คก็เสนอพิเศษบลงดอจีครับ เพื่อจะได้102ถึง105นะครับ ขายได้ด้วย เป้าหมายวันนี้ผมอยากได้พวกโยฮันครับอะไรเงี้ย เอาไปขาย เอาไปตีบวกขาย แล้วก็ กูตัวอย่างเงี้ย กูตัวน่าจะดี เนี่ยแล้วก็พวกซอนฮาแลนด์ เนี่ย โอโคชา เทน
โอกาสได้มีไหมลูก
มีพวก102ถึง105
อ๋อ
ขอซอน จะได้ขายจิโนล่า
จะได้ป่ะเราลุ้นกันดูนะครับ
ไม่ก็ดาวกิช มาผม โอเคครับผม มา เดี๋ยวอันนี้เราต้องเปิด10แพ็คใช่ไหม เดี๋ยวเราเปิดทีละ2
ซื้อทีเดียวเลย
เผื่อได้ 105ไม่ มันลุ้น75ถึง105
อืม ได้ได้
มา พอสักครู่นะครับผม3 2 1ไป วอล์กไหมไม่วอล์กโอ้ย ไปยาวๆเลย ยาวๆครับผม เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ มา ถ้าได้105นี่กำไรเลยอะ ถ้าได้ 105นี่
จะ คงไม่น่าให้มั้งลูก
เอ้าเผลอปวดแพ็คเดียวอีก ไม่เป็นไร เฮ้ย ได้แมทเคลาโน่เมื่อกี้ ดีอยู่ อีกเอาเปิดทีเดียว5เลย มา ขอมัดเคลาโน่แล้วกัน ไป อุ้ย วอล์ก เฮ้ยบัลลงโร
อะไรวอกอะลูก
ใครอะบราซิล ST
อุ้ยศูนย์หน้า
อุ้ยทีมนี้ อุ้ย96โรเบโตเฟอร์มิโน ผมรู้จักอยู่ที่เคยอยู่ลิเวอร์พูล แล้วก็ออกแล้ว อุ้ยดีอยู่ มา ไป แพ็กฟรีครับ มา
อ้าวนั้นเปิดครบแล้วเหรอ
เปิดครบแล้ว ขอกูตัวซอนฮึงมินฮาแลนด์โอโคชา พวก ขอแบบแนวกองหน้าไว้ คาซิมิโร่ก็ได้ เทนก็ได้ มา3 2 1ไป รอ ฮาแลนด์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  เปิดมาขอนอร์เวย์ เปิดมาขอนอร์เวย์3 2 1กดที่รูป EA Sport ครับ ไป นอร์เวย์ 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 นอร์เวย์ไหมโอ้โหอังกฤษ RB ลิเวอร์พูลเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ
ใช่เหรอ
โอ้ใช่102เองเหรอ300 ล้าน102คุ้มหรือเปล่า โอ้ย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไม่เอาขายดีกว่า เพราะถ้าขายน่าจะดีกว่าว่า เรามี RW อยู่แล้ว102เหมือนกัน
แล้วตัวไหนดีกว่ากันนะ เออเลิกดีๆ
เอา ตัวนี้น่าจะดีกว่าเพราะมันขายไม่ได้ ว่าถ้าใส่เทนไปแทนอะ แล้วตัวนี้เอาไว้ไหนไม่ได้แล้วว่ามันขายไม่ได้
อ๋อโอเค
ไปเดี๋ยวตีบวกเทนครับ ดูราคาเทนก่อน เดี๋ยวนะ ดูราคาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน สักครู่นะครับ โอเคมา ดูราคาของเทนก่อน เม็ดเทา300 ล้าน โอ้โห เม็ดอื่นล่ะ เรามีอยู่2ตัว ได้ โอ้โหได้เม็ดฟ้า ไม่เป็นไร อันนี้อะไรอ่ะได้ อันนี้99มาขายไม่ได้ ตีบอกด้วยว่า ไปเพิ่มแรง ไปผม มา
มันจะขายไงลูก
ขายดีกว่า โอ้โหเสียดายไม่ได้105รอสักครู่นะครับผม ไป เรื่อยๆครับ ตีไป ได้เม็ดฟ้าผม
นี่คือการันตีได้แน่ใช่ไหมลูก
ใช่ถ้ามัน50เต็ม50สักครู่นะครับ โอ้ยเสียดายมากเลยอะถ้าได้105นี่ลั่นเลยอะ เป็นพันล้านอะแต่นี้หลักร้อยล้านเอง มา ขายครับผม ไป ถ้าเราขายแล้วเราจะซื้อตัวอะไรดี
ศูนย์หน้า
โกไหมไอ้โกดีอยู่แล้ว
โอ้ไม่เอาแล้ว
เอากองหน้าแทนเคฮิลดีกว่า ดีไหม
ดีลูก
มา
หาตัวเก่งกองหน้า
ตัวอะไรที่เก่งๆ
อ่ะ คนนี้ดูสิลูก
สักครู่นะครับผมโอเคมา แป๊บนะครับ ไป ขายเทน382 ล้านมีคนดักซื้ออยู่เท่าไหร่ มีคนดักซื้อไหมเนี่ย ยังไม่โหลดครับ สักครู่นะครับผม มีคนดักซื้ออยู่370 ล้าน ไม่เป็นไร
ก็ขายไป
ขายไป ขายแล้วซื้อเสริมกองหลังดีกว่า โอเคไหมเสริมกองหลัง เพราะ
อืม
ตอนนี้กองหลังเราไม่ค่อยดี
อืม
ชอบหลุดบ่อย เอ้ยได้แมทเคลาโน่ร่างนี้ แต่มันตีบวกไม่ได้ ไป ขายครับ ขายยาวเลย18 ล้าน ไปครับ ขายไปแล้ว รอแป๊บนึงครับ รอโหลดแป๊บนึง โอเค ขายได้333 ล้านครับ พิมิโน่ขายได้16 ล้านครับ กลายเป็น400 กว่าล้าน
มันมีตัวอื่นที่ขายได้ไหมลูก
ไม่มีเลย เราจะเสริมกองหลังหรือกองหน้าดี
ไม่รู้
เดี๋ยวดูก่อน
หนูต้องดูตัวหนูสิ
เดี๋ยว ดูก่อน ถ้ากองหน้าเสริมตัวไหน
อย่าเพิ่งดูกองกลางของหนูเนี่ย
กองกลางดีแล้ว กองกลางดีอยู่แล้ว
เราเห็นเวลมันยังน้อยอยู่
ฮะ
เออแล้วกองหลังอะ
กองหลังไม่เอาเลยอ่ะ เดี๋ยวดูกองหน้าก่อน
อ้าว
เนี่ยอยากได้เมสซี่มากเลยตัวนี้ เมสซี่99
เท่าไหร่ราคา
ถ้าเม็ดส้มก็104จะโยนครับดีกว่าแต่อยากได้เมสซี่
อืม
มันดี
ได้ตัวไง ตัวขายไม่ได้ใช่ไหม
นะ ใช่ นะ โอ้ย ดูค่าพลัง มีปั่นไซก้อย โอ้ย แค่เม็ดเทาก็800 กว่าล้านแล้วอะ อ๋อ ถ้าเม็ดส้มมัน400 กว่าล้านเอง ถ้า skill 4 ดาวเองเหรอ ยังไม่เอาดีกว่า โรนโดล่ะ โรนโด98 ท่านี้ก็103 ดูก่อน อยากได้ R9 แต่ตังค์ไม่พอ
นายเท่าไหร่
เฮ้ย ถ้า R9 รวมกับตัวนี้ R9 พันล้าน ไม่น่าจะไม่พอ
ของหนูมันกี่ล้านอะไรกันจะขายตัวนะ
เดี๋ยวนะมันนะโอ้โห อันนี้ก็1,300 ล้าน อันนี้400 ล้าน800 ล้านเอง ไม่พอ
มันก็600ไม่เหรอ
ใช่600 ล้านอ๋อไม่หมายถึงอันนี้ ตัวนี้
นี่เท่าไหร่นะลูกสี่
400 ล้าน ก็กลายเป็น800 ล้านโรนัลโด1,000 ล้านแล้ว เม็ดเทา
แล้วก็ตังเก็บไว้ก่อนลูก
เดี๋ยวดูเปเล่ก่อน เปเล่ไม่ค่อยดีแต่ ผมอยากใช้อ่ะ เพราะมันดีอยู่ แต่ค่อยแล้วกัน ดูก่อน ดูตัวอื่นก่อน หรือจะเสริมหลังหรือยังไง โรนลโดร่างนี้กี่บาท โรนลโดร่าง99เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ โอเคครับผม อุ้ย500 กว่าล้านเอง ดีไหมอ่ะ ฝีเท้า97การยิง103ส่งบอล83เลี้ยงบอล96สภาพร่างกาย95อุ้ยน่าสนใจ แล้วถ้าร่างนี้อ่ะร่างนี้ อุ้ย400 กว่าล้านเอง แต่ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าเพราะไม่เคยใช้เหมือนกัน
ลองสิ
แล้วถ้าไม่ดีล่ะ
ขาย
มันจะโดนหักค่าในหน้า 10% หรือยังไง หรือจะลองดู อุ้ย อันนี้ เอ็มบัปเป้ ฝีเท้าโคตรดีอ่ะ106เปรียบเทียบกับโยฮันครับ โยฮันครับ100เดียว ปัปเป้วิ่งเร็ว
ก็ที่เขาแนะนำหนูอะไรนะใช่เลย
ฮาแลนด์
มาเล่นเท่าไหร่ลูก
แต่ฮาแลนด์ วิ่งเร็วจริงแต่มันไม่ค่อยมีคุณสมบัติ เนี่ยฮาแลนด์การฝีเท้า101การยิง104ก็คือปัปเป้วิ่งเร็วกว่า ผมอยากได้หาไอ้เท้า5คู่อ่ะ อันนี้45เอ้ยทำไมโรนัลโดเท้า45เอง อันนี้เท้า55ด้านนี้ก็45เปเล่ล่ะ เปเล่45เหมือนกัน ดาวคิด55คันโตน่างั้นเอานี้ดีกว่า เราปรับให้เป็นเอ็มบัปเป้กี่ดาว ปัปเป้5ดาวด้วย น่าสนใจปัปเป้ ถ้าปัปเป้เม็ดส้ม ปัปเป้อยู่ไหนเอ็มบัปเป้ อ้าวเอ็มบัปเป้หาย อ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวรอโหลดราคาแป๊บนึงครับ โอ้เมสซี่464ล้านเอง แฮร์รี่เคนปัปเป้490ล้านขาดอีกนิดเดียวเอง แล้วเราก็
ก็ขายตัวนั้นไม่เหรอหรือเก็บไว้ก่อน
ขายตัวไหน
ตัวที่มีอ่ะ
ขายโยนครับเหรอ
หรือไม่ขายหรือเก็บไว้ก่อน
ถ้าสมมุติว่าขายโยนครับ ก็ต้องหานักเตะที่มันถูกกว่านี้ ก็คือต้องหักจากนี้80ล้าน 80ล้านหักค่าในหน้าอีก 10% เท่ากับเราเหลือกี่ล้าน
ก้อนเก่าก็มี400กว่าล้านแล้ว
ใช่ ก็คือเอ็มบัปเป้490ล้าน แต่โยนครับ เราขาดอีก80ล้าน อันนี้หัก400ล้านหักอีก80ล้านก็กลายเป็น370ล้าน แล้ว
370ล้านแล้วเก่า411ล้าน ก็เป็น700กว่าล้านนะมี
ก็หักอีก
หักอีกเลยไม่หักแล้ว
หัก 80ล้าน
มันก็ยังเหลือตั้ง600 700ล้านแล้ว ก็ในนี้คือตังเรายังไม่ซื้ออะไรเรามีอยู่สี่
ไม่ฟังนะ เดี๋ยวนะ ก็ได้ลองดู
ก็เราต้องขายก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่ นะ ลองดูปัปเป้ครับ เดี๋ยวนะ ขายไปนึงนะครับ เทรนไปให้เคฮิลแล้วกัน แล้วเอาเคฮิลเป็นสำรอง ขาดอีก50ขาดอีก50เดี๋ยวเราซื้อไปเลย500เป็น500อันครับ สักครู่นะครับผม เดี๋ยวมัน รอสักครู่นะครับ มา เอามาถ่ายทอดเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมมีภารกิจถ้ามัน ฝึกนักเตะถึง20แล้วมันจะได้เพชร1,500อันนี้ถึงไหมได้10เอ้ยได้23เลยเหรอ ทำไมได้23ได้ตั้งเยอะ อ๋อคืออ๋อโอเครู้ละ เก็บ ตัวพวกนี้ไว้ เอาแค่20แล้วมันจะได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยนี่ไงการฝึกนักเตะอุ้ยได้แล้ว มารับเลยครับผมสักครู่นะครับ เดี๋ยวนะโอเค สักครู่นะครับ มา รับไปเลย ถ้าทำไม่ครบในนี้มันจะได้เพชร 20,000 20,000 ซื้อได้หลายแพ็คเลย หรือว่าเราจะมาไล่ทำภารกิจอันนี้ เพื่อหาเพชร 20,000 โอเค ลองดูแล้วกันทุกคน
ซื้อนักเตะกัน ซื้อนักเตะกันไหม
เดี๋ยวทำอันนี้ก่อนดีกว่า แล้วค่อยซื้อนักเตะ ไป ต้องทำอีก โอ้ 1 2 3 4 5 6 7 7 อัน ฝึกนักเตะ 11 คนให้ถึงเลเวล 20 เราได้แค่ 5 เอง ค่อยทำดีกว่าทุกคน เราไปซื้อนักเตะกัน น่าจะนาน มา แทนไปก่อน ไปครับ บอกลาโยนครับ แล้วเดี๋ยวจะซื้อ ตัวอื่นเข้ามาดีกว่า แทนโยนครับ ตัวที่ยิงคมๆ อ้าว กดไม่ไป ดูร้านค้าก่อนดีกว่า เผื่อมีแพ็ค 1,800 ใน มีไหม ถ้าไม่มีจะได้ยังไม่ซื้อ ไม่มี โอเค เก็บไว้แล้วกัน สักครู่เดี๋ยวเช็คเน็ตก่อน ใช้ได้ เน็ตเหมือนเดิม แต่ว่าเน็ตช้านิดหน่อยครับ ขออภัยด้วยครับผม ไม่กดเข้าตลาดแล้วมันไม่เข้า โอเค ไป อ้าว ทำไมขายไม่ได้ น่าจะอยู่อีกทีมหนึ่ง มันน่าจะอยู่ที่ทีมสำรองผมนั่นไง เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ โอเค โอเค ไป ขายครับ บอกลาโยนครับผม และเอาปัปเป้เข้ามาในทีมครับ รู้ว่าจะเอาปัปเป้เข้ามาและเก็บเคฮิลไว้ แบบนี้จะดีไหม ลองดูดีกว่า จะได้ซื้อนักเตะแค่ตัวเดียว จะได้ไม่ต้องซื้อ <coughs> ตัวครับ จะได้ไม่ต้องซื้อ2ตัว มีคนดักซื้ออยู่415ล้านเองเหรอ ถ้าหากค่าในหน้าจะเหลือกี่บาท ขายไปเลยแล้วกัน เราเน้นขายออกไว โยนครับนี่คมมากเลยนะ รอแป๊บนึงครับ โอเค ฮะ เขากดราคาจาก 415 กลายเป็น410 ล้านเหรอ เหมือนเห็นแวบๆ ถ้าอย่างนั้นกดราคาเกินไป เดี๋ยวนะ รอสักครู่นะครับ เนี่ย เขากดราคาเป็น410 ล้าน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร5 ล้านเอง โอเค อย่ากดอีกหน้า อ้าว โอเค มาแล้ว โอ้ได้300 700กว่าล้านเองเหรอ ไม่เป็นไร มาตัวที่เราจะซื้อ ถ้ายูเซตัวนี้มันจะคมไหมยูเซบิโอ เพื่อนผมใช้อยู่ตัวนี้ยูเซบิโอ ไม่เอาดีกว่า ปัปเป้ดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะขอดู stat ก่อน ฝีเท้า99การยิง ปัปเป้ดีกว่า ไป ดูเม็ดส้มครับ สักครู่นะครับ เอ็มปัปเป้ วิ่งอย่างเร็วแน่ ตอกส้นทีหาย ผมว่า อุ้ย470 ล้านเอง เหลือ300 ล้านครับ300 ล้านเอาไปทำอะไร เดี๋ยวดูก่อน300 ล้านเอาไปเสริมหลังดีกว่า เสริมหลัง หาตัวอื่น เขาบอกว่าตัวนี้ดี ตัวนี้
ราคา
เดี๋ยวนะ โหลดอยู่ น่าจะแพง400 กว่าล้านเลยอะ
ก็ต้องไปขายตัวเดิม ขายตัวเก่าออก
ตัวเดิมมันขายไม่ได้ ตัวเดิมขายไม่ได้ เฮ้ย กดผิด เอาแล้วไง เข้าตลาดยิ่งยากๆอยู่ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวนะครับ มา เราจะหา CB เม็ดส้มไปเลย คาวานาโล ตังไม่พอโลลองบอง โลลองบองดีไหม พวกผมใช้อยู่แล้วมันสกัดดี ดูตัวอื่นด้วย จำได้เพื่อนผมเคยบอกว่าฟานไดเนี่ย มันเป็นตัวเบต้า น่าจะใช่ และตังค์ไม่พอด้วย ขาดอีก26 ล้านเองอะ
ลงมาขายตัวอื่นนะ
นะ ถ้าฟานไดลิเวอร์พูลด้วย ดูก่อนตัวไหนขายได้โอ้ยขายได้นิดเดียวเองอะ น่าจะไม่พออะดูแล้ว ฟานไดมีร่างเดียวเหรอ เอาดีนี่เราลองบองไว้ก่อน เนต้า เดี๋ยวดูร่างอื่นเผื่อจะถูกกว่านี้ เขียนแค่ฟันกัน โหนี่ไงมีร่างฮาโลวีนโอ้โห แพงจัดเลย ถูกสุดก็แค่นี้แล้ว เนี่ย ร่างยูโร103เท่ากัน เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ แล้วถ้าเม็ดแดงโหราคาต่างกันมากเลย เอาเม็ดแดงหรือเม็ดส้มดิ
เม็ดส้มดิลูก
แต่ตังค์ไม่พอนะ
ก็ไปหาขายตัวอื่นเลยมีอะไรขาย
แต่เม็ดแดงมัน103ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เราค่อยหาพวกมัดเคมาตี
อ่าได้ได้
ถ้าตีติดก็ถือว่าได้กำไรไป โหดูดิดูค่าดูคุณสมบัติ คุณสมบัติมี ความเป็นผู้นำส่งลูกไกลมงทรงพลัง น่าจะดี โหดักขายกันเพียบเลยอะเม็ดแดง ไปครับ60 ล้าน มันน่าจะไม่ได้แล้วเพราะแต่
พอแล้วเก็บไว้มั่งนะ
ละตัวที่ดีๆมันน่าจะ หลายอยู่
อืมเติม
รอขายออกก่อน วันได้รอขายออก
ตัวไหนลูก
กล้องหลังที่ซื้อไป โอเค เอ้าเอ็มบัปเป้ยังไม่ได้เหรอ ฮะทำไมเอ็มบัปเป้ยังขายไม่ได้ เอยยังซื้อไม่ได้
เดี๋ยวตังค์ไม่พอ
กดรับนักเตะละครั้งโอเค เอ็มบัปเป้ ก็470ล้านเนี่ย ผมก็ซื้อ470ล้าน อ๋อ กดผิด นี่มัน479ล้านพออยู่ ไป เงินเหลือ53ล้านครับ ขายออกหรือยังขายออกหรือยัง
ซื้ออยู่
อ๋อ
ขายเลยเหรอ
ลืม ทำไมนานนะ โอเคมาแล้ว เชิญพี่เป้ลงทีมครับผม เชิญประธานเป้ลงทีม ดูหน่อยว่าจะคมหรือเปล่า มา ไป เสริมทัพครับ ขอเชิญพี่โดลงทีมครับผม เอ้ยพี่เป้ประธานเป้พูดผิด เดี๋ยวนะ อันนี้อุ้ยอันนี้ได้19เลยเหรอ เฮ้ยเยอะจัด อ๋อถ้าเอาฟันได้ออกเหลือ17เกือบแล้วถ้ากดฟันได้ไปก็คือหาย เกือบแล้วไง เสียวเลย19นี่แหละ19พอ20ไม่พอได้แค่19ไป อันนี้ฝึกแล้วแล้วก็เอ้ย เชิญฟันได้ลงทีมแทนตัวนี้ครับ OVR ยังไม่ขึ้น
ก็104
ไม่ใช่ถ้ามันไม่105หรอ
อืม
ขนาดนี้แล้วยังไม่105เลย เกินไป
ก็ยังมีตัวอื่นที่101ด้วยไง
แล้วมีตัว102ตัวไหนที่มันราคา60ล้านไหม
เนี่ย101ยังเป็น101เลย ตีบวกได้ไหม
ไม่ได้ มาเดี๋ยวอัพพี่เป้ อัพการคล่องแคล่วดีกว่า นี่แล้วก็อัพการยิง โอเค ผมอัพประมาณนี้ครับผม ความคล่องแคล่วสูงสุดโต้กลับสูงสุดครับแล้วก็การยิง1ดู ตามนี้เลยครับผม นี่สามารถเล่นแทนตำแหน่ง CF กับ LW ได้ครับ ไป เตรียมตัวครับ เตรียมตัวรับชมฝีมือของพี่เป้ ประธานเป้ แล้วก็อัพฟันได้ ฟันได้นี่ไม่ได้ train เลย เอาสภาพร่างกาย box to box เอ้ย box to box อันนี้มันคนละอัน เอาอันนี้ดีกว่า งั้นเอาตั้งรับดีกว่า ตั้งรับ3เซนเตอร์แบ็กตัวหยุดเกม โอเค ไป ดู stat หน่อย โอ้โห ตั้งรับ120อย่างโหดเลย เอ็มบัปเป้ ดู เคฮิล train 20ปัปเป้ train 17แล้วถ้าเอาเคฮิลโอ้ยอันนี้23ไม่เป็นไรดีกว่า มา ถึงเวลาที่คนลอยคอครับผม
รอคอย จะทำอะไรลูก
แข่งครับ test
ไม่แม่นหน้าไหมคลิปหน้าไหม
เอ้ย เอาไว้คลิปหน้าดีกว่า เพราะคลิปนี้มันน่าจะยาวละ เอ้ยเหลือสักหนึ่งตา
ฮะ
สักตอนหนึ่งแล้วกัน นะ เดี๋ยวดู challenge ก่อน challenge อันนี้มันเป็น challenge ที่ได้นักเตะด้วย เล่นแค่3ตา เอาไหม
ก็เดี๋ยว
ได้ไหมโอเคผม เดี๋ยวผมว่าแค่นี้ก่อนดีกว่า คลิปมันน่าจะยาวไปครับ โอเคผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่องน้องมาเป็นครอบครัวตัวบอลนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ